ช่วงนี้เป็น ขั้นตอนการตรวจสอบรายชื่อนะคะ ก่อนที่จะจับสลากนะคะ ประจำเดือน มิถุนายน 2563 นะคะ พี่นุชเป็นคนอ่านนะคะ รายชื่อค่ะ แล้วก็จะตรวจสอบไปจนเสร็จนะคะ คลิปนี้นะคะ
คุณจันจิรา ฉลาดล้ำ
ค่ะ จันจิราฉลาดล้ำนะคะ จันจิราฉลาดล้ำนะคะ อันนี้รายชื่อนะคะ ก็ทั้งหมดก็มี3ทั้งหมดเหลืออยู่ 24 รายชื่อนะคะ
ค่ะ คุณภานุศรีนาม
พานุศรีนามค่ะ อันนี้จากกรุงเทพนะคะ จันจิรานี่ก็ จะไปติดตั้งที่ปากการนะคะ พานุก็กรุงเทพนะคะกำลังสร้างบ้าน
คุณจารุวรรณ คูณเรือง
จารุวรรณคุณเรืองแม่ติ๋มนะคะค่ะ 3
สี่คุณ
คนที่ 4
คุณดาบตำรวจอุดมศักดิ์
อุดมศักดิ์สุภธรรมพิทักษ์นะคะ
สุภธรรมพิทักษ์
เป็นรายที่ 4 นะคะ
อุดมศักดิ์
ต่อไปรายที่ 5
5คุณรุ่งราตรีโพงาม
รุ่งราตรีโพงามนะคะ ถ้าได้ก็จะอยู่แถวๆบ้านสวนบัวนะคะ เป็นทีมงานของพี่ตูนนะคะ
คุณทองตัด
ทองตัด
แม้นกลิ่นเนียม
แม้นกลิ่นเนียมนะคะ จากแม่กลองนะคะ ถ้าได้ก็จะไปติดที่ขอนแก่นนะคะ เป็นเพื่อนเราเองนะคะ ทีมงานตุ๊นะคะ
คุณนุชนภา ทับซ้าย
คุณนุชนภาทับซ้ายทีมงานของอาจารย์สวัยนะคะ อยู่แถวๆพรหมพิทักษ์นะคะ เป็นเพื่อนของสวัยค่ะ
พอ.ประเสริฐ คมขำแก้วน่วม
พ่อประเสริฐแม่คมขำแก้วน่วมนะคะ
แก้วน่วม
เป็นข้าราชการบำนาญนะคะ อยู่แถว ปานจันนะคะ เมื่อวานเราไปล้างไส้กรองให้นะคะ เปลี่ยนไส้กรองให้แล้วก็สอนวิธีกันอยู่นะคะ
คุณภัทรวดี หลงชิน
น้องต้อยนะคะ เป็นอาจารย์อยู่ที่โรงเรียนบ้านตะมุยนะคะ สายงานทีมงานพี่ดมศักดิ์นะคะ สุภธรรมพิทักษ์นะคะ
คุณอิราพร สงวนพิมพ์
ค่ะน้องสาวของ ปุ๊กนะคะ อิราพรสงวนพิมพ์นะคะ ทีมงานของน้องปุ๊กนะคะ
คุณสุภาพร แสงแก้ว
สุภาพรแสงแก้วอยู่ โรงพยาบาลอุดรนะคะ หมู่บ้านสุภาลัยวิวนะคะ
คุณ
นุสราอ๋อ นุสราตระกูลดิตเป็นยุคตะดมค่ะคนนี้นะคะ
ลูกสาว
ไม่ใช่ค่ะ ยุคตะดมลิ้มละไมนะคะ
ค่ะ คุณยุ
ยุคตะดมนะคะ ลิ้มละไมค่ะ
คตดม ลิ้มละไม
ลิ้มละไมค่ะ คุณยุทธดมลิ้มละไมเป็นทีมงานของอาจารย์ตูนนะคะ ขายหมูยออยู่ตลาด5นะคะ
คุณสำริดชื่นตา
สำริดชื่นตาเป็นทีมของแม่จารุวรรณนะคะ จารุวรรณคูณเรืองนะคะถ้าได้ก็จะไปติดที่ยโสนะคะเครื่องนี้
คุณทัศนีพรกิ่งดาว
อยู่สวนอาหารกิ่งดาวนะคะ
สวนกิ่งดาว
พี่น้อยของเรานั่นเองนะคะ
คุณน้อย คุณกรองแก้ววิเศษรัตน์
ลุ้นตลอดเลยพี่กองแก้ววิเศษรัตน์ถ้าได้เครื่องนี้ก็น่าจะติดที่ด้ามพระนะคะ
คุณวีระสิริบูรณ์
ถ้าได้นะคะเป็นทีมงานของพี่ชัยพลนะคะถ้าได้ก็จะติดที่พระบาทนะคะวัดพระบาทที่เหล่าสุโคกนะคะ
คุณสวิตาหวังผล
สาวิตาหวังผลหลานหัวแก้วหัวแหวนนะคะของพี่นงนุชนะคะถ้าได้ก็จะได้ที่บ้านนะคะ
หลานสาว น้องขาม น้องขามใหญ่
น้องสวิตาหวังผลนะคะเป็นทีมงานของพี่นงนุชด้วยนะคะ
คุณนงนุชทองวง
นงนุชทองวงและทองวง1หรือ2 3
สาม
3นะคะ
เป็นสาม
จ้ะ ประเภทรับแทนเยอะอยู่นะ
คุณรัตนาพร คำพล
รัตนาพรคำพลเป็นทีมของอาจารย์สวายนะคะ
คำพล
เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่พรหมพิทักษ์นะคะคนนี้นะคะ
คุณรัชชานนท์พิริยะภักดีชลธร
พัก ชลธรนะคะ เป็นน้องนนท์นะคะน้องนนท์